ชีวิตที่มีความหมายเนี่ย มันคือชีวิตที่ได้รับการใช้ชีวิตอย่างมีคุณค่า ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตอย่างมีเสรีภาพที่ตัวเองปรารถนาตัวเองใฝ่ฝันถึง แล้วก็สามารถที่จะใช้ศักยภาพของตัวเองเนี่ยพาเราไปสู่จุดนั้นได้
อันนี้คือจริงๆแล้วมันเป็นสิทธิพื้นฐานสุดๆเลยที่แบบประชาชนไม่ว่าคุณจะอยู่ประเทศไหนอ่ะคุณควรที่จะมีสิทธิ์ที่จะมีทางเลือกหลายๆทาง
จริงๆการเมืองมันมีผลต่อต่อ ต่อคนเนาะ
ในขณะที่เราพยายามดึงโลกที่เราอยากเห็นไปทางหนึ่งมันก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ดึงโลกที่เราอยากเห็นให้ไปทางเขาอ่ะนะ
เรายังไม่ได้ตัวแทน นักบริหาร หรือเป็นนักการเมืองที่มาบริหารแผ่นดินเพื่อประชาชนอย่างแท้จริง
ผมคิดว่าสิ่งที่มันขาดหายไปในสังคมปัจจุบันก็คือมัน มันไม่สามารถที่จะทำให้คน อยากที่จะมีชีวิตหรือสามารถที่จะมีชีวิตในแบบที่เขาต้องการในแบบที่เขา คิดว่าเขาใฝ่ฝันเขาคิด เขาอยากที่จะมีได้
อยากเรียนไม่ได้เรียน นะคะอยากมีอาชีพหลายๆอย่างไม่ได้ทำประเทศนี้เนี่ยมันเรามองแต่เป็นเฉพาะเด็กเรียนดีทางวิชาการ แต่เราละเลยความฝันของคนจำนวนมากซึ่งเขาอาจจะอยากเป็นนักเขียนอาจจะอยากเป็นศิลปินอยากจะเป็นนักร้องเป็นนักเต้นนะเป็นแดนเซอร์เป็นอะไรพวกนี้เนี่ย เขาไม่ได้เป็น เราไม่มีอะไรที่จะไปรองรับหรือสนับสนุนให้คนเหล่านี้ได้มีศักยภาพ
อยากจะให้คนที่ มีส่วนในการตัดสินใจ ทำให้ คนเข้าถึงโอกาสได้มากขึ้น
อันนี้ก็คือฝันที่อยากจะเห็นว่าทุก ทุกคนคุณมีหน้าที่รับผิดชอบอะไรก็คือทำสิ่งนั้นให้มันดี
ผมมีความฝันว่าดนตรีที่ผมเล่นแล้วก็สิ่งที่ผมทำเนี่ย มันจะทำให้ คนรอบข้าง มองเห็นความงาม ของดนตรีที่เราทำของงานที่เราทำและความงามนั้นนะครับ มันจะส่งผลให้ตัวเราและก็สังคม อยู่ด้วยกันอย่างอย่างมีความสุข
And I think that's where art's really important because you can engage with people.
ศิลปะไม่ว่าจะเป็นบทกวีหรือเรื่องสั้น ก็เขียนเพื่อเป็นปากเป็นเสียงให้กับคนที่ไม่มีเสียงที่เขาไม่ได้ยินและเขาไม่มีโอกาสที่จะแสดงความรู้สึกออกไปโดยผ่านสื่ออะไรต่างๆทางสังคม
ศิลปะวัฒนธรรมคืออาวุธ ของคนที่ไม่มีอาวุธในการต่อสู้ผู้มีอำนาจ ต่อให้ เวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนแต่ศิลปะและวัฒนธรรมในการต่อต้านมันจะยังคงอยู่
คุณค่าที่ผมนับถือก็คือการยืนหยัดต่อสู้ให้กับผู้ที่ถูกกดขี่ผู้ที่ถูกเอารัดเอาเปรียบในสังคมคือคุณค่าของการรักความเป็นธรรม ผมคิดว่าถ้าใช้ชีวิตอยู่เพื่อสิ่งต่างๆเหล่านี้สำหรับผมคือชีวิตที่มีคุณค่าครับ
เราต้องวิพากษ์ได้เราต้องตั้งคำถามได้กับทุก กับทุกสถาบันทางสังคมในในประเทศนี้ในโลกนี้
That's part of freedom, isn't it? Being free, having your own thoughts.
ถ้าเรา สร้างเครือข่ายที่อยู่รอบๆกรุงเทพได้และแข็งแกร่งมากพอผมเชื่อว่ามันจะทำให้คนจากส่วนกลางเห็นตามเราต้องการการกระจายอำนาจ
แล้วก็อยากเห็นประเทศไทยพัฒนา อยากอยากมีความหวังประเทศนี้มากครับ
มีความอิสระ ด้านความคิดมากขึ้น อยากเห็น ความฝันของประชาชนเป็นจริงเรื่อง เสรีภาพสิทธิความเท่าเทียม
ซึ่งผมก็อยากให้คนในอาชีพไม่ว่าจะอาชีพไหนก็ตามที่แบบกำลังโดนกดดันอยู่หรือว่าโดนเอาเปรียบเราได้สิ่งที่ควรจะได้หรือยังเราสมควรที่จะได้รับสิ่งนี้ไหม
เออสังคมมันจะต้องออกแบบมาเพื่อ เพื่อทำให้ประชาชนรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของสมาชิกจริงๆเช่น
ไม่ว่าจะเป็น ชาวไร่นาป่าสวนพ่อค้าแม่ขายหนุ่มสาวโรงงานฮะย่อมมีความสำคัญทั้งนั้นแหละครับ
ทั้งคนจะอยู่ในชนชั้นไหนฐานะไหนก็ตาม
ถ้าเราไปดูอุดมการณ์ของประชาชนเจตจำนงมันมีจุดร่วมกันหมด มันอยากเห็นชีวิตที่ดีมันคือผมเชื่อว่าประชาชนไม่ได้แตกแยกกันขนาดที่ไม่เห็นอะไรตรงกันเลย
ถามว่าทำไมเรายังต้องมีชีวิตอยู่ต่อทำไมเรายังต้องสู้ต่อแต่ว่าจริงๆแล้วผมคิดว่าไอ้สิ่งที่เราทำเราต่อสู้ให้ตัวเราหรือเราต่อสู้ให้คนในรุ่นอนาคตของเราเนี่ยมันมีคุณค่าและมีความหมายสำหรับชีวิตผมนะ
แต่สิ่งเหล่านี้มันไม่ควรเหลื่อมล้ำกันขนาดนี้อาจารย์
ต่อให้ผมไม่อยู่ก็จะมีคนอื่นที่ ออกมาเปลี่ยนแปลงสังคมแล้วก็ขับเคลื่อนสังคมต่อจากผม
ส่วนความฝันของสังคมก็ โดยเฉพาะสังคมบ้านผม สามจังหวัดนะครับก็อยากเห็นมันมีความสงบสุขมีสันติภาพแล้วก็ มี มีสถานะเหมือน พื้นที่อื่นๆในโลก
ผมก็อยากให้สังคม สังคมไทยเนี่ยสังคมภายนอกเอง คือเกิดการตื่นรู้อยู่ตลอดเวลา เกิดการตั้งคำถามอยู่ตลอดเวลาผมมองว่าการตั้งคำถามเนี่ยมันเป็นชนวนสำคัญที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมไปสู่การพัฒนาที่ดีขึ้นได้
ถ้าเรามีความสุขมากพอ ก็อาจจะรู้สึกว่าชีวิตมีคุณค่ามันอาจจะไม่ใช่คำถามที่ ที่ยากก็ได้
คือความฝันและความหวังมันไม่ใช่สมบัติของใครคนใดคนหนึ่ง ไม่ใช่สมบัติของผมด้วยแล้วผมคิดว่าทุกคนมีโอกาสเท่าๆกันที่จะฝันและหวังในแบบของเขา เดินทางในแบบของเขาใช้ชีวิตในแบบของเขา เป็นความฝันและความหวังที่ไม่มีใครพลากไปได้